ภาพนอนเดี๋ยวจะเอาลงคลิป เอาแล้วครับ แต้มแรก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อย่าปลอมด้วย นั่นนั่นนั่น
แรกทำสายลุยมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่า
หนีบเองได้ป่ะน่ะ ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยแหม
กบดานที่
อ้าวผมรู้อย่าปลอมโถเอ้ย
ลอยกุ้ง ไปยังไม่เหนื่อย ยัง ตกใจหมด นึกว่าหลุด สมสายลุยไปไหนวะ
โสมไอ้ตรงจุดที่มีปลาไม่ค่อยอยู่
ที่ไหนได้มันหนีมาจากนู่น หมดยัง
เอาขึ้นมาโชว์หน่อย
โอ้โห
มา
ไม่รอด
ยกโชว์หน่อยครับ
ยอดเลยครับแต้มแรก ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ5 โมงแล้ว ก็ได้ ปลากระพง1 ตัว ตกมาทั้งวัน หมานอีกแล้วครับผม ไซส์สวยๆเลยครับ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า 5 โล 4-5 โลประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยไปชั่งอีกทีนึงครับ เกินคุ้มนะครับวันนี้ กับปลานิลก็ไม่ค่อยเข้า ก็ได้นิดหน่อย นี่นะครับปลานิล โอเคครับขอ